สองอาโปกสินการเพ่งน้ำสามเตโชกสินการเพ่งไฟสี่วายโยกสินการเพ่งลมและก็ห้านีเลกสินการเพ่งสีเขียวหกปิตากสินการเพ่งสีเหลืองเจ็ดโลหิตกสินการเพ่งสีแดง แล้วก็แปดอาโลกสินการเพ่งสีขาวเก้าเอาขอโทษแปดโอทาตะกสินการเพ่งสีขาวเก้ 9, อาอโลกสินการเพ่งความแสงสว่าง 10, าสิบอากาศกสินเพ่งอากาศสำ <c oughs> <c oughs> หรับการเพ่งกะสินนี่ก็อยู่ในสภาพอันเดียวกัน กับอธิบายที่มาแล้วถจะหาแนวการพูดก็นให้มากๆแล้วก็หาเรื่องขายเสียงกันมันไม่ได้เกิดประโยชน์เพราะว่ามีความต้องการอยู่อย่างเดียวคือต้องการให้ท่านนั้นหลายเข้าใจ <c oughs> นี่ถ้าจะไปดูในวิสุทธิมรร แต่ก็บอกว่าถ้าจะแพ่งดินก็เอาดินมาปั้นเข้าหรือว่าดินมาทากับผ้าเข้ากว้างเท่านั้นยาวเท่านี้แต่ว่าเวลาปฏิบัติจริงๆไม่ได้ทําแบบนั้นที่ผมทํากันมาเนี่ยผมไม่ได้ทําแบบนั้นหรือว่าหลายๆท่านที่ปฏิบัติมาก็ไม่ได้ทาแบบนั้นถ้าเราอยากจะดูดินก็ดูดินจุดใดจุดหนึ่ง เอ๊ะปั้นเขาก็ได้ขนาดไม่จํากัดนี่นก็ลืมดาหลับตาลืมตาดูอย่างดูเช่นเดียวกับด,ดูไฟของพระลูกชายเยซึ่งดูสีแดงของพระลูกชายในช่างทองคือไม่ต้องสร้างแบบเป็นกรณีพิเศษเอาแบบของพระพุทธเจ้านะั่นถูกต้องแล้วเมื่อเราอยากจะปฏิบัติปฐวีกสินนี่นก็ดูดิน ปฏิบัติในเตโชกสินแล้วก็ดูไฟสำหรับไฟนี่ก็ไม่กันเวลาที่ผมทำกันผมก็ใช้เทียนธรรมดาไม่ใช่ใช้อะไรแตกต่างไปกว่าน,นี้ดูเปลวไฟให้เปลวเรียกว่าดูเฉพาะเนื้อไฟอย่าไปเอาฟันคฟยเนี่ยโปกสินผมก็ใช้กระสินสเอาน้ำมาใส่แก้วบ้างเอาน้ำมาใส่ขันบ้างดู มันก็ไม่มีอะไรบางทีไปนั่งอยู่ที่สะพานน้ำเห็นน้ําไหลผ่านหน้ามาแล้วก็ดูน้ําอย่างนี้มันก็ใช้ได้แลว้ววายโยก็สิงก็ดูการไหวไปไหวมาของยอดไม้ก็เอาจับนิมิดยอดไม้มันไม่เห็นนี่ลมในเมื่อมันไม่เห็นลมแล้วก็จับยอดไม้เป็นสําคัญาการไหวไปไหวมา ของบองยอดไม้และกิ่งไม้นั่นเราไปพิจารณากันด้านวายโยกสินดิ <c oughs> นไม้กระสินเมื่อกี้อาโปวายโยเห็นจะจบแล้วสินนะกระสินดินกระสินลมกระสินไฟกสินน้ำนี่จบสี่กระสินแล้วแล้วก็มาําหรับกระสินสีเขียว เราก็นั่งมองดูสีเขียวกระสินสีเหลืองแล้วก็ดูสีเหลืองกระสินสีแดงแล้วก็ดูกระสินสีแดงแกระสินสีขาวแล้วก็ดูสีขาวเอาไว้สีขาวผมก,ก็ติดกระสินไปซะเรื่อยก็ดูสีตามนั้นตอนนี้อา่าอากาศกระสินนี่ก็ดูอากาศแสงสว่างแล้วก็ดากาูแสงสว่าง ก็ไม่ได้มีอะไรมากมายนะักจะไปหาโนโยบายพูดกันให้มากแล้วก็มีค่าเสด็มากๆคนจะต้องศึกษาก็สิ่งกองใดกองหนึ่งก็ต้องซื้อค่าเสด็จอันหนึ่งอันนี้ไม่ไม่ใช่วิสัยของผมผมไม่ต้องการให้ชาวบ,บ้านเสียสตางค์มากถ้าผมทำแจกได้แต่ผมจะแจกเสียให้หมด ไม่อยากให้ใครเสียเงินเลยแต่เมื่อเอินทุนมันไม่มีถ้าทุนมีจะทำอย่างนั้นตั้งใจเดิมเ็ืก็แบบนั้นแต่ไม่ทราบว่าความตั้งใจของผมมันจะสงความปรารถนาหรือไม่เป็นอันว่าเราก็ดูภาพนิมิตคือสีตามที่เราต้องการในเมื่อนิมิตเกิดขึ้นมันก็มีสภาพเดียวกับนิมิตที่ปรากฏกับพระลูกชายในช่างทอง คือนิมิตจริงๆที่เราต้องการสีเดิมจะเป็นยังไงก็ตามสิ่งที่ต้องการต่อไปมันจะกลายเป็นสีขาวทีละน้อยดน้อยแล้วก็เป็นสีประกายพลิกนี่ผมจะมมาธิบายมากเพาแนวทางององค์สมเด็จพระพุทมีพระพ่เจ้าที่นํามาแนะนำไว้มีอยู่แล้วถ้าปรากฏว่ากระสิ่งของท่านเป็นประกายพลิกทั้ง ตามที่กล่าวมาแล้วในเรื่องราวของพระในช่างทองก็สแสดงว่าจิตของท่านเป็นฌานที่สี่ตอนนี้ท่านก็พิจรารณาในในวิปัสสนาภาวนาหรือว่าพิจารณาไปด้วยพิจารณาไปที่จิตใจมันเลือนลางชักจะฟุง้งซ่านก็หันเข้ามาจับกระสินใหม่จะเป็นกระสินกองไหนก็ได้ผมไม่ได้บังคับ ทุก,กองถ้าหากว่าท่านพอใจกองใดถ้าทำกองนั้นได้ทิ้งฌานสี่ก็ใช้พิจารณาตามนั้นเมื่อจิตเลื่อนไปก็จับภาพนิมิตใหม่ให้จิตใจทรงตัวมีอารมณ์คล่องมีจิตเป็นเอกาตารมณ์อารมณ์ไม่วกแวกทรงตัวดีแล้วปัญญามันก็เกิดปัญญาเกิดตอนนั้นมันเกิดดีกว่าปัญญาที่เรามีอยู่ในปัจจุบันมาก มีความแหลมคมแตาปัญญาเกิดทรงตัวดีสมาธิทรงตัวดีแล้วเราก็หันเข้ามาใช้พิจารณาต่อไปทำอย่างนี้สลับกันไปสลับกันมาท่านได้ฌานสี่แล้วมันได้ฌานสี่แล้วถ้าใช้วิปัสสนา,านญาณเชตอริยสัจเป็นต้นหรือพิจารณาขัน 5, ห้าเนื้อพิจารณาในวิปัสสนาญาณเก้าก็ได้ตามใจชอบ น้พิจารณาในตอนนี้ท่านจะไปเปรียบเทียบกับนนุสตินัสุปกรรมฐานอาหาเรปริคูรลสัญญาเจตธาตุฐานสี่พยายางในมหาสติสติปฐานก็ทำได้ทุกอย่างสุดแล้วแต่ใจของเราต้องการให้เห็นว่ากายนี้มันไม่ดีให้ได้ไม่ื่อเห็นว่าร่างกายของเราไม่ดีจิตใจของเราไม่ยึดถือในร่างกายเป็นสำคัญไม่ต้องการร่างกายไม่ต้องการความเกิดอีก เท่านี้มันก็จบในการเจริญวิปัสสนาญาณกรรมฐานที่ว่าจบกิจในพระพุทธศาสนากมมีอะไรไม่ยากในเมื่อของไม่ยากผมก็พยายามพูดให้ไม่ยากถ้าขืนว่าผมพยายามพูดให้ยากก็เป็นอาเป็นการทำลายศาสนา,ององาพระองค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าไม่เกิดประโยชน์ ในแนวทางปฏิบัติในกสินทุกกองใครก็จะให้ปฏิบัติตามแนวทางที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงปฏิบัติกระบุชายในช่างทองอย่างนี้เชื่อว่าเป็นการปฏิบัติเพื่อมรักเพื่อผลไม่ใช่ปฏิบัติเพื่ออิทธิฤทธิ์ถ้าต้องการจะปฏิบัติเพื่ออิทธิฤทธิ์ก็จงปฏิบัติตามนี้ทำกสินทั้งหมดให้ได้ชาญสีทั้งหมด อย่าลืม <c oughs> ว่าทำกสิณทั้งหมดนี้ให้ได้ชาญสีทั้งหมด <c oughs> เมื่อทรงชาญสีจนคล่องก็ต้องคล่องจริงๆนึกขึ้นมาเมื่อไรเวลาใดก็ตามดูแนวปฏิบัติในพิญญาหกความจริงปฏิบัติในพิญญาหกนี่ลำบากกว่าลำบากกว่าการปฏิบัติไมสมาบัติแปด แต่เดาว่าก็เป็นของดีเหมือนกันเอาไว้เล่นกันในขณะที่ยังไม่เป็นอรหรันต์เพราะว่าปฏิบัติในสมาบัติแปดใช้กระสิญกองเดียว <c oughs> หรือว่าปฏิบัติในวิชาสามแล้วก็ใช้กระสิญกองเดียวถ้าหากว่าเราจะทำให้เป็นอภิญญาหกตามแบบท่านบอกว่าต้องใช้กระสินแปดอย่างแต่สำหรับความรู้สึกของผม เห็นว่าควรใช้หมดทั้งสิบอย่างมันไม่ใช่ของยากความจริงเป็นของง่ายเราทำกระสิงกลองใดกองหนึ่งหรือว่าอย่างใดยอย่างหนึ่งเป็นชานสี่แล้วที่หลังเราก็มาจับกระสินอีกอย่างอีกเก้าอย่างใช้เวลายอย่างละไม่เกินสามวันเราก็มีความคล่องในชาน4สี่ขงกรสินกองนั้นนน เก้าเอกกองเก้าสามยสบเจ็ดเป็นอันว่าหลังจากที่เราทำกระสินอย่างใดอย่างหนึ่งชำนาญให้ชำนาญจริงๆนึกขึ้นมาเมื่อไรจับชันสองสามสี่หนึ่งสองสามสามสองหนึ่งหนึ่งสามหนึ่งสามสองอะไรก็ตามสลับกันมาสลับกันไปได้ทันทีที่เราต้องการเมื่อคล่องก็ต้องคล่องกันจริงๆ เมื่อคล่องกันจริงๆแล้วต่อไปแล้วก็จับเวลาคล่องในให้คล่องครองแรกให้มากให้ทรงตัวทรงเวลาก็ได้จะขยับขยายเวลาขึ้นเวลาลงก็ได้เป็นให้เป็นไปตามอัธยาศัย <c oughs> ไม่ใช่สักแต่เพียงว่าหลับตาลงไปเห็นภาพลอยมาบางทีกว่ยจะเห็นภาพได้คนนานแสนนานแค่เวลาตั้งหนึ่งนาทีสองนาทียังนี่ใช่ไม่ได้ มันต้องได้ทุกขณะจิตกําลังกินอยู่กําลังเดินอยู่กําลังคุยอยู่กำลังหลับเพิ่งตื่นใหม่ๆเ,เ,เหนื่อยมาแสนจะเหนื่อยร้อนกรอน็ร้อนกายก็ลำบากสามารถจับนิมิตสินได้ทันทีอย่างนี้ถึงจะมีประโยชน์แล้วอย่างนี้ถึงจะใช้ได้ชื่อว่าคล่องคล่องจริงๆคล่องเหมือนกับเราหายใจ เวลาเราให้ใจนี่เราจะให้ใจเมื่อไรก็ได้เนี่ว่าไม่มีลมให้ใจเป็นปกติชั้นใดอารมณ์จิตที่เราสามารถจะทรงฌานก็ทรงฌานได้เป็นปกติเหมือนกับลมให้ใจนี่ที่ผมพูดนี่ไม่ใช่จะไปไปอดไปอ้อไปอดหรือว่าจะไปบีบบังคับให้ท่านจำต้องทำอย่างนี้ แล้วก็มันเป็นของทําไม่ได้ไม่ใช่อย่างนั้นมันเป็นของทําได้จริงๆเป็นของไม่ยากเมื่อคล่องอย่างนี้เส้นหนึ่งกองกองอื่นๆล้กอยู่อยอ่างอื่นๆอีกเก้าอย่าง,างเป็นของง่ายอย่างชาสามวันก็เข้าถึงชาลีสีมีครองมีความคล่องเท่ากันสามวันนี้ผมกล่าวว่าอย่างชานะ แต่ส่วนใหญ่ที่เขาเปลี่ยนกองใหม่เปลี่ยนกันวันละเก้าสามกองสี่กองห้ากองบางรายก็หมดสิบกองเลยภายในวันเดียวเพราะมันก็ไม่มีอะไรเหมือนกับคนกินข้าวเรากินข้าวกับน้ำพริกแล้วเปลี่ยนไปกินข้าวกะต้มยำเปลี่ยนไปกินข้าวกับแกงเปลี่ยนไปกินข้าวกับผัดเปลี่ยนไปกินข้าวกับอะไรก็ตามมันก็ไอ้กินข้าวนั่นแหละไม่มีอะไรแตกต่างกัน นี่ปกติเป็นอย่างนี้เมื่อคร่องอย่างนี้แล้วที่หลังถ้าเราจะเล่นฤทธิ์ก <c oughs> ็เลยพูดกันไปเส็เลยเป็นของไม่ยากแต่คำว่าไม่ยากนี่ผมไม่ได้หนะเวลานี้จะมาถามเรื่องฤทธิ์เรื่องเด็ดผมไม่มี <c oughs> แก่แล้วออกฤทธิ์ไม่ได้แต่จะถามว่าเดิมออกฤทธิ์ได้ไหมผมไม่รู้เหมือนกันผพ่งจำไม่ได้ เวลานี้ถ้าผมจะตายใครจะฆ่าผมตายฤทธิ์ผมก็ไม่มีผมก็ตายค้นถือว่าเรื่องความตายเป็นของธรรมดาตายเมื่อไรหมดทุกเมื่อน,นั้นบางคนจะไปคิดว่าถ้าใครเขาจับไปเขาจะฆ่าคนจะหอะหนีผมเหอะไม่ได้เพราะหายตัวไม่ได้เวลานี้ผมทำอะไรไม่ได้หมดไม่ใช่เวลาที่ทำแล้วก็ทำไม่ได้แล้ว ใครข้ามอะไรก็ตายเมื่อน,นั้นหมดเรื่องหมดราวเป็นของสบายๆวิธีจะเล่นลิศเขาบอกว่าให้ใช้วิธีอธิีฐานจิตให้เกิดผลตามลิท์ที่เราจะต้องการท่านบอกให้ทําดังนี้คือหนึ่งเข้าชานสีก่อนเข้าชาญสีในกระสิงกองใดกองหนึ่งแล้วจากจะต้องการเล่นลิ์แบบไหนแล้วก็เข้ากองนั้น <c oughs> มาออกจากฌานสี่แล้วอธิฐานว่าเราต้องการอย่างนั้นแล้วเข้าชานสี่อีกออกจากฌานสี่แล้วอดิฐานทับอีกครั้งหนึ่ง <c oughs> สิ่งที่เราต้องการจะสงความปรารถนานี่ว่าอย่างนี้มันก็รู้สึกว่าเป็นการฝึกใหม่ๆเขาทำกันแบบนั้นแต่เวลาผลที่ต้องการจริงๆเมื่อคล่องหมดทุกอย่าง นึกผับเดียวทําเป็นเลยตามนั้นไม่ใช่ว่าจะไปนั่งรอเข้าชานสีออกชานสีนึกนึกแล้วก็เข้าชานสีแล้วก็ออกชานสีแล้วก็นึกนี่มันเป็นเรื่องที่ฝึกใหม่ๆวิธีฝึกอย่างที่ผมเคยเขียนไว้ว่าฝึกเล่นธิต์ต้องการน้ำแข็งก็น้ำใส่ถ้วยมา เข้าชานสีแล้วออกชานสีอดีฐานคอยน้ำในถ้วยนี้แข็งแข็งขนาดไหนก็ตามใจเรานึดก็เข้าชานสีใหม่ออกจากชานสีอดีฐานให้น้ำในแข็งจิตทรงอยู่ในชาญสีเอานิ้วจิ้มลงไปมันก็แข็งเห็นสีขาวแเราต้องการเป็นสีเหลืองและสีทองก็ใช้ปิดกาศกสินกสินสีเหลืองเพ่งภาพสีเหลือง ความจริงมันก็แมปเดียวแล้วก็คล้อยภาพให้สีนี่เป็นสีเหลืองนี่ก็เป็นสีเหลืองเป็นสีทองนี่วิธีปฏิบัติจริงๆไม่ง่ายๆแบบนี้ไม่ยากทําให้มันคล่องเี่กองใดกองหนึ่งก็แล้วกันแต่ว่าอย่าสักเทวธรรมในพวกสักเทวธรรมนี่พวกปทัทาประมะนี่ผมไม่เอาด้วย แล้วก็อย่าลืมว่าถ้าเราเราพิจรารณากระสิ่งกองใดอยู่ถ้าว่าภาพอย่างอื่นปรากฏต้องตัดทิ้งไปทันทีนี่ไปของ่ายๆไม่มีอะไรยาก <c oughs> สำหรับการเนรมิตกระสินในละกองมีลิกิตคนใดอย่างาเช่นกระสินกระปฐทวีกระสินคกอกระสินดินดินนี่มีสภาพแข็ง ก็สามารถจะดินามิตให้ของอ่อนเป็นของแข็งได้จะแข็งกันหนาไหนก็แข็งได้สําหรับอาโปกสินเป็นกสินกสินอ่อนอาโปกสินนี่ของแข็งลาดิฐานให้อ่อนได้ที่ไหนไม่มีนม้ำอดิฐานให้มีน้ำได้ถ้าต้องการให้ฝนตกก็ใช้อาโปกสินเหมือนกันถ้าอาโปกสินอธิฐานให้ฝนตกฝนก็ตก น้ำมีน้อยเราทำให้น้ามากก็ได้มันก็นได้ทุกอย่างไม่นยะแปลกสำหรับเตโชกสินนี่ทำให้เป็นไฟเผาผลาญอะไรก็ได้ทำให้เกิดเป็นแสงสว่างก็ได้แล้วก็เตสำหรับเตโชกสินนี่สามารถเป็นเหตุให้เกิดทิพยกโยกานเป็นสมตุตฐานของทิพยโยกยานเห็นภาพต่างๆได้มีความเห็นภาพต่างๆคล้ายกับตาทิ สำหรับวายโยกสินนี่ลมนิเบาทำกายหะก,กายให้เบาลอยไปอากาศได้ที่ระเห้อนั่นเองรูยที่ไวรั่วการไวจะได้ใช้ถูกสำหรับนีเลกสินสีเขียวทำสถานที่สว่างสว่างให้มืดได้ทำสิ่งวัตถุต่างๆที่มีสีอย่างอื่นให้เป็นสีเขียวได้วีตะกะสินเป็นกสินสีเหลือง แล้วก็สามารถจะนญมิตรสีต่างๆที่ไม่ใช่สีเหลืองให้เป็นสีเหลืองได้ให้เป็นสีทองได้ <c oughs> อย่างนี้เขาเคยเล่นกันนี่พูดว่าเขาเคยเล่นกันนะไม่ใช่ผมต้นไม้ธรรมดาธรรมดาเขานั่งดูแผลบเดียวต้นไม้กลายเป็นองคำทั้งต้นเป็นดินทั้งจุดปุดจุดใหญ่ตามที่ใจนึก ถ้ามองดูดินพับเดียวดินเป็นทองคําแต่ถ้าว่าอย่าลืมสีมันเป็นทองคําแต่ถ้าหากว่าสีมันเป็นทองคําแล้วถ้าจยแข็งแบบทองคําต้องเข้าต้องใช้ปฐทวีกสินช่วยให้แข็งเหมือนทองคําเราจะวิสูจน์ได้เลยว่ามันเป็นทองคําแท้ใจเป็นทองคํากี่เปอร์เซ็นต์ก็ได้แต่อย่าไปทำนะอย่าไปทํา อย่างนี้ไม่ดีเขาทําเขาสร้างกันไว้คือสมาธิสร้างกันไว้เพื่อการบรรลุมรรคผลถ้าไปเล่นซุกซนนี้ไม่เกิดประโยชน์แต่ที่บอกก็บอกแต่เพียงว่าใช้ผลได้ตามนั้นสําหรับโลหิตตระสินสีแดงก็อาธิษฐานให้เกิดเป็นสีแดงได้ตามความประสงค์โอทาเตรกสินสีขาว แร่งกล่าวว่าสามารถทําที่มืดมดให้มีแสงสว่างได้หรือว่าทำสีอย่างอื่นที่ปรากฏให้เป็นสีขาวได้โดยถ้าที่ใดไม่เกินไปก็ทำให้เป็นแสงสว่างได้อย่างวายโยกสินนี่บางทีเขาไปอยู่ตามถ้ำตามผามถา้ำหน้าอากาศมันน้อยเขาก็ทำให้มันมีลมพัดผ่านอยู่เสมอๆมีมัม,มีความสุขมีความสบาย สำหรับโอทาติกสินนี่ก็เป็นสมุดฐานของทิพยคุยานเหมือนกันถ้าทำเข้าแล้วก็ใช้เป็นพื้นฐานให้เกิดทิพยคุยานได้ <c oughs> สำหรับอาโลกสินเป็นกะสินแสงสว่างสามารถจะในมิตรรูปหรือว่าวัตถุต่างๆให้มีรัศมีสว่างสวัยได้ถ้าทำที่มืดให้เกิดเป็นแสงสว่างก็ได้สว่างดีกว่า โอทายตกสิญกสินกองนี้ก็เป็นกรรมสินที่เป็นพื้นฐานให้เกิดที่ปิกุญญณเหมือนกันและก็เป็นพื้นฐานสร้างที่ยีกุญญนโดยตรงสำหรับอากาศกสิญสามารถทำจิตในหินของที่ปกปิดอยู่ยี่ของมีอยู่ในหีบในกล่องในหอ่อในที่ไหนก็ตามถ้าเราต้องการจะเห็นก็ใช้อากาศกสิญช่วย เนื่องว่าในที่ใดอากาศไม่ดีแล้วก็ทำเป็นเครื่องปรับอากาศเสียอากาศมันร้อนจัดแล้วก็ปรับให้มันเย็นอากาศมันเย็นจัดแล้วก็ปรับให้มันร้อนอากาศไม่พอก็ปรับอากาศให้พอดีตามความต้องการที่เราต้องการเป็นอนนว่าก๊สนทั้งสิบอย่างนี้ทำฤทธิ์ได้ตามนี้ที่เรียกกันว่าพิญญาหก เมื่อทรงอวิญญาหกก็มีมีสแสดงฤทธิ์ได้มีหูเป็นทิพมีตาเป็นทิพไม่ก็ได้ทุกอย่างแต่แต่ว่าผมคิดว่าไม่เป็นเรื่อง <c oughs> แต่พวกท่านนั้นหลายยังหนุ่มอย่างสาวกันอยู่เพาว่าหนุ่มสาวก็หมายความหนุ่มสาวในการปฏิบัตินี่กล่าวไปทีก็เรียกว่ายังใหม่อยู่ก็ได้ถ้าอยังหนุ่มยังสาวอยากจะเล่นก็เล่นแต่ว่าอย่าหลง เล่นแล้วก็อย่าหลงอย่าท่านงตนว่าเป็นคนดีการทรงอภิญญาแบบนี้จัดว่าเป็นโลก,กีวิสัยยังไม่มีอะไรที่ดีพิเศษดูในสมัยองค์สมเด็จพระบรมมลก,กเชษพระเทวทัตท่านทำได้แบบนี้ท่านลงในความดีในที่สุดก็มีความอักตัญญูไม่รู้คุณองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ตายลงไปจริงๆแทนที่จะไปสวรรค์ไปผมก็ไปลงเอเวจีมหานรกซึ่งมันไม่เกิดประโยชน์ถ้าเพลิดเพลินอยู่ในเรื่องนี้เขาถือว่าเป็นเด็กเกินไปเออเป็นเด็กใหม่เพิ่งสอนเดินคนที่เก่งในพิญญาสมาบัติแล้วก็เพลิดเพลินอยู่ในพิญญาสมาบัติ มีความท่นงตัวมีความเข้าใจว่าตัวเป็นผู้ดีเป็นผู้เลิศเป็นผู้ประเสริฐอย่างนี้ท่านถือว่าเป็นผู้เป็นอะไรท่านถือว่าเป็นเด็กเล็กๆในการเจริญพระสมณธรรมไม่ใช่เป็นผู้วิเศษวิโสดีอะไรเพราะเพราะว่าตัวเองในะยังไม่ได้พคนนรก ยังอยู่ในขอบข่ายขมรกฉะนั้นหากว่าท่านนักปฏิบัติทั้งหลายผู้ปฏิบัติเพื่อหวังผลพ้นจากความทุกข์ก็ให้ดูตัวอย่างพระลูกชายเขาในช่างทองพระลูกชายเขาในช่างทองในท่านทำยังไงพระพุทธเจ้าสอนแบบไหนตอนจะต้องกลับย้อนไปสอนใหม่อีกไหมผมได้เคยพูดแล้ว ว่านักปฏิบัติพระกรรมฐานที่เคยปฏิบัติกันมาครูบาอาจารย์สอนแบบไหนท่านไม่ย้อนถอยหลังล,ลูกผู้และผู้ที่ปฏิบัติจริงๆเขาก็ไม่ยอมย้อนถอยหลังพูดไปยังไงเขาจำแบบนั้นนั่นก็อาศัยปัญญาประกอบปฏิบัติให้ถึงเข้าถึงความดีความชอบ ให้เข้าถึงจุดหมายปลายทางของแนวทางที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าต้องการฉะนั้นถ้าหากว่าผมต้องพูดถอยหลังกลับอีกครั้งโดยที่ท่านทั้งหลายจําไม่ได้ผมก็ถือว่าเลวเกินไปสําหรับในสมณธรรมกือว่าเลวเกินไปสําหรับพระพุทธศาสนาถ้าลองพูดอย่างนี้ผ่านมาแล้วจําไม่ได้ก็พยายามตั้งอกตั้งใจ อดีฐานจิตไว้ว่าตายแล้วจะไปนรกขุมไหนจะได้ไปได้สมความปรารถนาอาระท่านพโยคาวาจรทั้งหลายเวลาที่แนะนำกันเรื่องกระสิงก็ขอจบเพียงเท่านี้ขอความสุขสวัสดีจงมีแด่ท่านพระโยคาวาจรที่ท่านที่มีความปรารถนาดีปรารถนาชอบตามระบอบของพระธรรมวินัยต่อไปสวัสดี